กรุงโลกา หลังจากหนุมานไปถวายแหวนกับผ้าสบายให้กับนางสีดา ก่อนจะจาก หนุมานได้ฝากผลงานด้วยการหักโหมกิ่งไม้ภายในสวน เมื่อทศกัณฐ์รู้จึงให้อินทรชิตไปปราบทันที ฮึ นึกว่าเจ้าจะแน่ เมื่ออินทรชิตจับตัวหนุมานได้ จึงนำตัวหนุมานไปถวายทศกัณฐ์
เจ้าเป็นใครถึงบังอาจบุกรุกสวนของข้าอย่างนี้ อย่างนี้ต้องสั่งสอน ทหารนำไปประหาร
แม้จะทำทุกวิถีทางก็ไม่สามารถฆ่าหนุมานได้
ขอเดชะไม่สามารถฆ่ามันได้พระเจ้าค่ะ
หนุมานจึงออกอุบายว่าให้ใช้ฟางมามัดตัวของหนุมาน แล้วเผาด้วยไฟ
<laughs>
เมื่อทศกัณฐ์ใช้ฤทธิเดชเผาตัวหนุมาน จึงเป็นโอกาสของหนุมานในการเผากรุงโลกา
ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้หนุมาน